ชิงแชมป์โลก 2025 ส.วอลเลย์บอลไม่รับเบี้ยเลี้ยงชวนแฟนๆ โดเนทเป็นเจ้าภาพร่วม ชิงแชมป์โลก 2025 ส.วอลเลย์บอลช่วยเซฟงบ ไม่รับเบี้ยเลี้ยงชวนแฟนๆ ร่วมเป็นเจ้าภาพผ่านการโดเนท วันที่ 21 ก.ค. 68 ความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2568 ระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม ถึง 7 กันยายน 2568 โดยมี 32 ร่วมการแข่งขันแบ่งการแข่งขันออกเป็น 8 สายสายละ 4 ทีมกระจายไปยัง 4 เมืองคือภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดนครราชสีมา ภาคใต้จังหวัดภูเก็ตและกรุงเทพมหานคร ส่วนรอบ 16 ทีมรอบก่อนรองชนะเลิศรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศจัดที่อินดอสเตียมหัวหมาก กรุงเทพมหานคร นายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเป็นประธานแถลงข่าวความพร้อมและเชิญแฟนกีฬาชาวไทยร่วมนับถอยหลังสู่การเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก Volleyball Women's World Championship Thailand 2025 ระหว่างวันที่ 22 สค 7 กย นี้สำหรับภายในงานมีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยร่วมเปิดตัวของที่ระลึกพร้อมทั้งเปิดตัวแมสคอตที่มีแรงบันดาลใจมาจากนางฟ้ากินรี กลุ่ม V Angel นางฟ้าวอลเลย์บอลประกอบด้วย T Angel นางฟ้าไทยแลนด์สีแดงทับทิมสยาม B Angel นางฟ้ากรุงเทพสีเหลืองดอกดาวเรือง C Angel นางฟ้าเชียงใหม่สีชมพูดอกพญาเสื่องโคร่ง K Angel นางฟ้าโคราชสีเขียวธรรมชาติเขาใหญ่และ P Angel นางฟ้าภูเก็ตสีฟ้าน้ำทะเลภูเก็ตพร้อมทั้งของที่ระลึกการแข่งขันเป็นครั้งแรกและเปิดตัวถ้วย World Trophy Volleyball Women's World Championship Thailand 2025 โดยชามโอสถานนท์มิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สและเตย หัตถยาบำรุงสุขนักตบทีมชาติไทยเป็นผู้เชิญถ้วยรางวัลพร้อมเปิดเส้นทางของ World Trophy on Tour สู่ 4 จังหวัดเจ้าภาพร่วมได้แก่เชียงใหม่วันที่ 23-27 ก.ค. ที่ชั้น 1 เซ็นทรัลเชียงใหม่ นครราชสีมาวันที่ 30 ก.ค. -3 สค.ที่ชั้น 4 เทอร์มินอล 21 โคราช ภูเก็ตวันที่ 6-10 สค.ที่ชั้น 3 เซ็นทรัลภูเก็ตและกรุงเทพมหานครวันที่ 16-17 สค.ที่ชั้น 1 ไอคอนสยามกรุงเทพ นอกจากนี้นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยยังร่วมเชิญแฟนกีฬาทุกคนมาร่วมสนุกกับเพลงประจำการแข่งขัน To be the Champion ผ่านทาง YouTube TVA Channel ถ่ายทอดสดจากโรงแรม Golden Tulip Sovereign ทั้งนี้ยังเปิดโอกาสให้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้มีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกกับของที่ระลึกมากมายทั้งตุ๊กตามัสคอตพวงกุญแจมัสคอตกระเป๋าเสื้อหมวกกระบอกน้ำและผ้าพันคอพร้อมเปิดให้คนไทยร่วมเป็นเจ้าภาพผ่าน QR Code สั่งซื้อและดูข้อมูลได้ที่เพจ Thailand Volleyball Association สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยกล่าวอีกว่าสำหรับเรื่องบัตรเข้าชมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเฉพาะแมตช์ของทีมสาวไทยตั๋วขายหมดไปแล้วขณะที่ตั๋วรอบอื่นๆยังพอมีอยู่ซึ่งถ้าหากใกล้ถึงวันแข่งขันแล้วยังมีที่นั่งในสนามเหลืออยู่พอสมควรก็จะไม่ให้ที่นั่งว่างจะเปิดโอกาสให้เด็กๆนักเรียนเยาวชนหรือบุคคล พิเศษผู้พิการในภูมิภาคนั้นได้เข้ามาสัมผัสและสร้างแรงบันดาลใจกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งนี้ ในส่วนของสมาคมเนื่องจากเราต้องใช้งบประมาณในงานนี้เป็นจำนวนมาก และก็ยังมีงบประมาณขาดอยู่บางส่วนเราก็เลยตกลงกันในกลุ่มบุคลากรสมาคมฝ่ายผู้จัดการแข่งขันฝ่ายผู้ตัดสินและบุคลากรทั่วๆไปของสมาคมว่ารายการนี้ทุกคนเราจะไม่รับเบี้ยเลี้ยงในการมาทำหน้าที่ทุกคนจะทำหน้าที่อาสาสมัครจะทำหน้าที่เพื่อร่วมกันเป็นเจ้าภาพ และก็เพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณด้วยและแสดงถึงพลังของครอบครัววอลเลย์บอลเราที่จะมาร่วมกันจัดการแข่งขันครั้งนี้โดยใจไม่ได้โดยเงินผมเชื่อว่าตรงนี้จะเป็นพลังสำคัญที่จะทำให้เห็นถึงความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นเพราะใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการที่จะทำงานทุกสิ่งทุกอย่างไปสู่ความสำเร็จ